ใครสงสัยกันบ้างไหมคะว่า ถ้ารัฐบาลบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยทำไมถึงยังไม่มีหมายจับของเบนสมิธกับยิมเลียก ใครที่สงสัยแบบนี้สงสัยเหมือนเสแมวเลยค่ะพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรนะคะประธานยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยได้แสดงความเห็นต่อกรณีที่มีภาพหลุดที่เบนสมิธซึ่งเขาเป็นนักธุรกิจที่ถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ข้ามชาติแล้วก็พวกทุนสีเทาทั้งหลายเนี่ยนะคะ ภาพที่เห็นก็คือไปร่วมเฟรมอยู่กับคุณอนุทินแล้วก็มีคุณเอกนิติรัฐมนตรีคลังในปัจจุบันแล้วก็มีบุคคลระดับสูงในแวดวงราชการแล้วก็การเมืองไทยเนี่ยหลายราย เสแมวบอกว่าแม้ว่าคุณเอกนิติเนี่ยนะคะจะชี้แจงว่าโอ้มันก็เป็นภาพเก่าตั้งแต่เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วและ ถ่ายในหลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่เสแมวบอกว่าเมื่อพิจารณาจำนวนภาพอื่นๆที่มีบุคคลสำคัญทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการระดับสูงอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตผู้บัญชาการทหารแล้วก็ตำรวจไปจนถึงนักธุรกิจสายการเงินปรากฏในเฟรมเดียวกันเนี่ยนะคะ ยิ่งสะท้อนค่ะว่า เครือข่ายสีเทาเนี่ย ได้ใช้เวลายาวนานในการแทรกซึม ลงไปในทุกภาคส่วนของไทยอย่างเป็นระบบแล้วก็แยบยล เสแมวบอกว่า จากข้อมูลที่เปิดเผยโดยปปง.เนี่ยนะคะ มีการอายัดทรัพย์เกี่ยวกับขบวนการนี้ประมาณหมื่นล้านใช่ไหมคะทุกคนก็คือจะมี ยิมเลียก มีก๊กอานนะพวกนี้ก็แบบหลักร้อยล้านนะไม่กี่ร้อยล้าน แต่เครือข่ายเบนสมิธนี่ 9,000 กว่าล้านรวมเนี่ย3 เครือข่ายเนี่ยก็ประมาณหมื่นล้าน แต่ค่ะสสฝ่ายค้านเอ่ยนักวิชาการเอ่ยภาคประชาสังคมต่างๆเนี่ย เขากลับประเมินกันนะคะว่าตัวเลขที่แท้จริงน่ะ อาจจะสูงถึง 26,000 ล้านนะคะทุกคน แต่ว่าจนถึงขณะนี้กลต.ค่ะยังไม่ขยับซึ่งเสแมวบอกอันนี้มันก็เป็นประเด็นที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งนะคะ นอกจากนี้ค่ะวันที่ครบกำหนดอายัดทรัพย์90วันแล้วเนี่ย ต้องมาดูนะคะดูอะไร ก็คือดูว่าจำนวนทรัพย์ที่จะถูกยึดอ่ะ มันยึดได้จริงเปล่าอันนี้ก็คือเขาก็แค่บอกว่าอ่ะ มันมีทรัพย์สินที่จะต้องยึดเนี่ย อะไรบ้างรวมมูลค่าเท่าไหร่ แต่เวลายึดจริงๆอะค่ะทุกคน ยึดได้เท่าไหร่ จะเหลือเท่าไหร่ อันนี้ที่เสแมวให้จับตารอดูนะคะเพราะว่าเขามีกำหนดระยะเวลาอยู่ว่าภายใน90วันเนี่ยจะต้องอายัดให้ได้ถึงตอนนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูผลกันและ กระบวนการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะคะว่าจะเดินหน้าได้มากน้อยแค่ไหน พร้อมกับตั้งคำถามสำคัญค่ะทุกคนว่า เหตุใดประเทศไทยยังไม่มีหมายจับเบนสมิธอันนี้แอนเห็นหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่า คือ มีการยึดทรัพย์มีรายงานว่ามันมีความเกี่ยวข้องมันมีความเชื่อมโยงนู่นนี่นั่น แต่ ไม่มีหมายจับแปลว่าอะไร มันก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าอ้าวสมมุติ ยึดมาแล้วแล้วค่อยคืนใช่ไหมก็มันไม่มีคดีมันไม่มีข้อหาไม่มีหมายจับ ไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ยเสแมวเขาบอกว่าคดีมีความเชื่อมโยงข้ามชาติชัดเจนถ้ามีหมายจับก็จะสามารถออกหมายแดงอินเตอร์โพลได้ด้วยซึ่งจะจำกัดเส้นทางการหลบหนีแล้วก็เพิ่มโอกาสในการนำตัวเนี่ยมาดำเนินคดีนะคะ อย่างกรณียิมเลียกผู้ต้องสงสัยชาวกัมพูชาเนี่ย เสแมวชี้เลยว่าไทยกัมพูชา มีข้อตกลงส่งผู้ร้ายข้ามแดนอยู่แล้ว รัฐบาลไทยก็ควรประสานอย่างจริงจังเพื่อจับตัวแล้วก็ส่งกลับมาดำเนินคดีไม่ปล่อยให้ลอยนวลอยู่ต่างประเทศ นอกจากนี้นะคะเสแมวเขายังได้เผยข้อมูลจากแหล่งข่าวด้วยว่า ขณะนี้บุคคลในขบวนการสีเทาหลายรายค่ะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในไทยเนี่ยโอ้ตอนนี้ดิ้นกันพับพับพลานพลานกันไปหมดเลยนะคะ ดิ้นรนกันอย่างหนักเลยจ้ะเพื่อหลุดจากบัญชีเป้าหมายของสหรัฐที่เตรียมออกกฎหมายเล่นงานเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติบางรายก็ตอนนี้พยายามแยกตัวมาเป็นพยานนะคะจะได้โยนความผิดให้คนอื่นแทนนะเพื่อแลกกับการลดโทษหรือหลุดความรับผิดกระบวนการมืดแล้วก็เงินติดสินบนจำนวนมากทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด และท้ายที่สุดค่ะเสแมวย้ำว่า นี่ไม่ใช่แค่ภาพหลุดนะจ๊ะ แต่เป็นสัญญาณเตือนค่ะ ว่าเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติเนี่ยมันได้เข้ามาปะปนในการเมืองระบบราชการและภาคธุรกิจไทยอย่างยาวนาน รัฐบาลต้องเร่งตัดวงจรนี้ให้เด็ดขาดก่อนที่ความเสียหายมันจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้จ้า